ยุบขายเป็นกอง
ว่า
เออ
ผล อันนี้เป็นแปลงไร้สารพิษ เนี่ย ไร้สารคือบ่มีสารเคมี เป็นแปลงของออดครับ มาทุกปีสิมาเทื่อนึง
คือเก่า
ปลูกอิหยัง เริ่มต้นปลูกในออดช่วงนี้ออด
ช่วงนี้นะสิลงแต่ผักกาด เพราะมันเล็ดผักกาดได้
อ๋อ
ผักกาด ผักกาดซอย แล้วก็ผักกาดดอก
ผักกาด
เออ แล้วก็หอม
หอมเท่านั้น
หอมเนี้ย
ฝั่งพุ้นสลัดบ่
เออ เพิ่งลงสลัด เพราะว่าช่วงมันช่วงหน้าหนาวลงสลัด
เออ เยี่ยมครับ ไปชมครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ เป็นช่องสาระความรู้ เพิ่มพูนปัญญา เศรษฐกิจชุมชน และก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆ ไอเดียการสร้างอาชีพ วันนี้มาดูแปลงไร้สารพิษช่วงหน้าหนาว ปลายฝนต้นหนาวกับคนที่แบบไร้สารพิษก็น้องออส <laughs> ออส สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นไง อยู่ดีมีแฮงออส
อยู่ดีมีแฮง
พื้นที่เฮานี่คือเป็นพื้นที่บ้านหยัง
บ้านอุ่มเมา หมู่ 6
อุ่มเมา ตำบล
ตำบลไฮยอง อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร
เออ ออสแบบปลูกไร้สาร ช่วงนี้ออสเป็นไงปัญหากับการปลูกผักช่วงนี้มีปัญหาบ่
ปัญหาบ่
เออ
ปัญหาคือแดด
แดด
แดดแฮงโพด ตอนช่วง ช่วงบ่ายจะเฮ็ดงานบ่ได้
บ่
เออ
ก็เลยต้อง
เฮ็ดได้ ก็เลยฟ้าวเฮ็ดแต่ตอนเช้า
ฟ้าวเฮ็ดตอนเช้าเนาะ
เฮ็ดตอนเช้า
แปลงออสปลูกมีหยังแหน่ มีปลูกผักหยังแหน่
มี
ช่วงแรกนี่
ช่วงแรกนี่สิลงผักกาด ผักกาดซอย ผักกาดดอก แล้วก็
หอม
หอม แล้วก็หอมป้อม
หอมป้อม
แค่นี้สลัด
สลัด
พวกถั่ว พวกถั่ว พวกบวบ
พวกข้างก็มีเนาะ ฝั่งนั้นเดี๋ยวเราจังไปเบิ่ง อันนี้ก็คือการปลูกของออสนี่คือไร้สาร
ไร้สาร
ไร้สาร เพราะว่าการยกแปลงประเทศแปลงงามๆ อันนี้ปลูกอิหยังซั่นในออสนี่
อันนี้หว่านผักกาดไว้ ล็อตนี้เบิดก็สิเอาอันย้อนตัวนี้ขาย
อ๋อ ผักเพิ่นครับ แบบไร้สารมันดีงามเนาะ
ค่อยถางเทื่อหน่อยแฮงผู้เดียว
วิธีการเฮ็ดแปลงยกแปลงคือจังออสยกแปลงซั่นแล้วนั่น เฮาเอาอิหยังแหน่ใส่แหน่ส่วน
เอาอัน เฮายกแปลงแล้วเฮาก็อันพรวนดินแล้วก็เอาอันปุ๋ยอันอะตอมมาแหละ โรยรองพื้นแล้วก็ปุ๋ยขี้หมู ปุ๋ยขี้หมูแล้วก็อันถ้ามีแกลบ แกลบก็ใส่แกลบอันที่หมักแล้ว แกลบ
อ๋อ
แกลบดนๆนะ แกลบดำน่ะ เออ
ก็เอาใส่โลดติ
ใส่ให้มันนั่น ดินมันผุ
โอ้ ผักหอมก็งามเลยติ แล้วก็ปลูกเลยจังซี่บ่
แล้วก็พรวน แล้วก็เกลี่ย แล้วก็หว่าน
เออ พรวนแล้วก็หว่านเลย
เออ
มันก็สิงามตึ้งขึ้นมาแล้วเนาะ สลัดฝั่งพุ้น
สลัด สลัดน่ะยังบ่พอ ยัง ว่าสิพรวนสองสามมื้อ สองสามมื้อก็สิพรวน
เวลาเฮาสิปลูกผักสลัด เฮาต้องเอาเมล็ดพันธุ์มันมาก่อนบ่ อ๊อด
เฮาก็หว่าน หว่าน
อ๋อ หว่านใส่แปลงนี่
แม่น เฮาหว่าน
เอาผ้าคลุมไว้ แล้วก็มันใหญ่ประมาณโดนปานใด เฮาจั่งเอาไปใส่แปลง
ก็ประมาณ 20 มื้อ 20 มื้อมันขึ้นใบสองใบ
ขึ้นใบสองใบ
เฮาก็เหน็บ เหน็บ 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 แล้วก็อันนั้นเลยเพราะว่าถ้าเลยเป็นเดือนแล้วมันจะล้าง
อ๋อ แล้ว
ล้างแล้วมันจะขอ มันจะยาว
ปีนี้ราคาเป็นไง ขายไปได้ขายไปอ๊อด
อืด
อืดบ่ บ่ว่าบ่ทันได้เฮ็ด
อัน เพราะว่าปีนี้บ่ค่อยได้ลงหลาย เพราะว่ามันอืด
ก็งามเลยล่ะเนาะ อันนี้ก็คือ อันนี้คือปลูกลงแปลงมันบ่
อันนี้นะ เฮาหย่อนออกแล้ว บัดนี้เฮาละ
อ๋อ เหลือไว้
เหลือ เฮาละเหน็บแซมให้มันเป็นเต็มแปลงซื่อๆ ให้เวลายาวขึ้นมาจักหน่อย เฮาก็ลกขายเป็นกำน้อยๆ นะ
เออ กำละ 10 บาท 20 บาท เออ นะ
กำละ 5 บาท 10 บาทจังซี่
กำละ 5 บาทก็มีเด้อบ้านเฮา ผักหอมอ๊อดปลูกหอมหยังซั่น
หอมแบ่งคือเก่า
หอมแบ่ง หอมแบ่งเป็นยังไงราคาช่วงนี้อ๊อด
ก็ว่าแพงอยู่นะ
แพงเด้
เพราะว่ามันแดด มันแดดจี่
การปลูกก็คือแบ่งแบบนี้แหละติ นี่ หอมแบ่ง ซื้อหัวมันมาบ่อ๊อด
ซื้อหัวมันมา
ซื้อหัวมาแล้วก็มาลง
หอม หอมลับแล
ผักเพิ่นงามๆ ครับ กำลังงาม บ่ว่าเป็นแปลงไร้สาร ก็คือปลอด กินแล้วปลอดภัย กินบ่ต้องล้างก็ได้มั้งนี่
<laughs> ล้างแล้วเนาะ ล้างขี้ดินออกอะเนาะ
เออ ชีวิตของอ๊อดเพิ่นหลายปีแล้วครับ มาหาอ๊อดเพิ่นเนาะ มาเบิ่งแปลงไร้สาร คันผู้ใดอยากมาเบิ่งกับบ้านอุ้มเหมา บ้านตำบลไฮยอง พังโคน สกลนครครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายอะตอมนั่นมั้งเนาะ เออ ผู้ใดสนใจมาเอาอยู่ร้านบ้านเพิ่น เพิ่นว่า เออ เป็น
บ่มีเวลาไปส่ง
เขาเรียกเป็นปุ๋ยอินทรีย์บ่ตัวนี้ อะตอมเนี่ย
ฮะ มันเป็นปุ๋ยอินทรีย์
ปุ๋ยอินทรีย์ ก็คือบ่มีสารพิษ บ่แบบบ่เป็นเคมีเนาะ
บ่มีเคมี มันจะอัดเป็นเม็ด คือเม็ดปุ๋ยนี่ล่ะ
ผักเพิ่นก็งามครับ เบิ่งครับ เอาไปกินกับป่นกบนี่แซ่บปานหยังเด้อนี่ ซ้ำนี่เนาะ
ช่วงหน้าหนาวมันจะขายได้ เพราะว่าถ้าเลยมันจะชอบอืดๆ หน่อยนึง
ผักกาดซอยนี่อ๊อดลงโดนมาได้ละ
อันนี้ประมาณ 20 มื้อมั้ง
อ๋อ นี่มันได้กัน 20 มื้อประมาณนี้บ่ ให้มันใหญ่ขึ้นไปนะ เฮาก็เก็บได้แล้วนี่เนาะ
เพราะว่ามันขึ้นพอส่ำใบสองใบ เฮาก็เริ่มหย่อนออกให้มันห่าง เพราะว่าบ่งมันสิลง
ราคาแพงบ่
บ่งมันสิหำยอด
อ๊อด ราคาแพงบ่ เมล็ดพันธุ์มัน คือยังเบิดแปลงนี่ อ๊อดใส่ประมาณจักบาท เมล็ดพันธุ์
เมล็ดพันธุ์บ่
แม่น
ซื้อมาเป็นกระป๋อง
กระป๋องละ
กระป๋องละ 50 60 บาทนี่ละมั้งใช้เป็นปี
เวลาเฮาไป เฮาบ่ เออ เวลาเฮาไปซื้อเฮาสิว่า
แค่ว่าเฮาซื้อกระป๋องมาแล้วเฮาก็เจาะแล้วก็เฮาหว่าน หว่านเสร็จเฮาก็มัด แล้วก็เอาแช่ตู้เย็นไว้
อ๋อ ต้องแช่ตู้เย็นบ่จัง
เออ เพราะว่าถ้าเฮาแกะออกแล้วเฮาบ่แช่ตู้เย็น น้ำผักมัน เวลามันจะเบิดอายุไว
อ๋อ เฮาต้องแช่ตู้เย็นไว้คันสมมุติว่าปีนี้ใช้บ่พอแล้ว
มันจะบ่งอก
แช่ตู้เย็นไว้
แช่ตู้เย็นไว้
เบิดปีจังซี่ก็ได้บ่
เบิดปี
อ๋อ
สลัดคือกัน
บ่
เออ
แล้วบัดเฮาก็ออกมาใช้ปีหน้า
เออ
ก็เกิดคือเก่า
เกิดคือเก่า
โอ้
อันนี้นี่สลัดนี่ก็ 2 ปีแล้วนี่
บ่ ตั้งซื้อมาน่ะ ห่วย
2 ปีแล้วเด้
อ๋อ เทคนิควิธีการก็คือ สมมุติใส่บ่เบิด โอ้ จะเอาไปไว้ไส ใส่ตู้เย็นไว้
ใส่ตู้เย็นไว้ ใส่ตู้เย็น ใส่ฝาตู้เย็นไว้
อ๋อ
แช่ตู้เย็นไว้ ถั่วคือกัน พวกถั่วพวกหยัง
มอดที่ลง จำเป็นต้องเอาไว้ในตู้เย็น เป็นปี 2 ปีก็ได้
ปี 2 ปีก็ได้
อ๋อ
เฮาเก็บไว้ อากาศเย็น
ๆ ก็คือเป็นนี่ครับ เบิ่งแปลงการยกแปลง เดี๋ยวเฮาไปพุ้น ออดพุ้น อ่ะ ออดมาพี้จักหน่อย การดูแลรักษาพวกหญ้าพวกหยังนี่ ออดจั่งใด
พวกหญ้านี่บ่กะ ถ้าเฮาเฮ็ดแปลงมันเป็นระบบจังซี่แล้วมันดูแลง่าย
ว่า
เออ
อ๋อ ดูแลง่ายเนาะ
มันดูแลง่ายกว่าเฮ็ดเป็นแปลงน้อยๆ
อันขึ้นค้าง ประเภทขึ้นค้างของออดไป เออ ขึ้นค้าง โอ้ เพิ่นกำลังเฮ็ดจนทำความสะอาด เพิ่นสิขยายแปลงเลยเนาะ
เออ ก็ค่อยขยายไป
ฝั่งนี้ก็สิเป็นพวกขึ้นค้าง ขึ้นค้างมีหยังในที่ออดเฮ็ดน่ะ
ค้างก็จะมีอันพวกถั่วพู ถั่วพู ถั่ว พวกถั่ว พวกบวบ
โอ้
เพราะว่าบวบนี่เฮาจะ เดี๋ยวก็สิเหน็บไปอีก
เฮ็ดใหม่ เพราะว่าเฮ็ดแบบ
ช่วงอัน
ช่วง
ช่วงมีนาเมษามันฮ้อน
ฮ้อนแฮงก็เลยต้องใส่
ทางใต้ก็สิ
ระบบน้ำนี่
อันนั้นได้
คันแถบนี่ออดลงทุนหลายปานใด คันคือจังเห็นน้ำสปริงเกอร์น้ำหยดนี่
น้ำหยดบ่
แม่น เฮ็ดโดนหลายบ่
อันนี้น่ะ อันนี้น่ะของก้นกุ
ลงทุนหลายปานใด ฮะ
ของก้นกุ ซื้อมาไปเฮิงแล้ว
บ่
ตอนแรกว่าจะลงแปลงอันผัก แต่มันบ่เวิร์ก ก็เลยเอาใส่ของเก่ามาใส่
อ๋อ เฮ็ดอันนี้ก็ดีคือกันเนี่ย บ่ลดเสียเวลาเฮา เรื่องการปลูก บวบก็งามเด้ นั่นเห็นบ่ โอ้ เฮ็ดเข้าท่าไว้ ออกดอกหน่วยเลย สี่หน่วย
เพราะว่าถ้าบวบเบิดนี่ก็ถั่วพูขึ้นก็สิคุ้ม
อ๋อสลับ หมายถึงว่าออดปลูกอัน ตัวนี้จะเป็นบวบเป็นว่านี่ ปลูกโดนบ่ได้ละบวบนี่
บวบนี่
โดนแล้วบ่
โดนละเด้
โอ้ ไปเบิ่งแถวนั้นแถวนี้
อันนี้เพิ่งลง เพิ่งลงได้
อ๋อ พอดีลงสิ
2 อาทิตย์
นั่น เออ ได้การเลย
อันนี้ก็สิตีแปลงไว้ก็สิลง
ครับ
ลงบักแตงกับบักถั่ว
เออ เออ เออ
มันก็ค่อยค่อยเฮ็ด โอ้ หลักไปเรื่อยๆ
เออ เออ ได้การ
หลักใดมันหักอะ
ครับ
ค่อยซ่อม
นี่ อันนี้คือเป็นบวบ เพิ่นลงแบบว่า อันบักบวบเบิดอายุวาระ บักถั่วขึ้นมา
แล้วเฮาก็ตัด ตัด ตัด ตัดต้นแล้วก็แซงออก
เบิ่งครับ เบิ่ง
มันจั่งบ่ได้มัดหลายเทื่อ
ได้การ ได้การ นี่ครับ บักบวบเป็นสายพันธุ์บวบหอมบ่นี่
บวบหอม
บวบหอม เวลาอ๊อดไปขาย หน่วยส่ำนี่พอขายไป พอไป
เออ ส่ำนั่นแหละ สามหน่วย สามหน่วย 10 บาทมั้ง
สามหน่วย ฮะ
สามหน่วย 10 หรือนี่เท่าใดนี่แหละ ยายขายบ่รู้
สามหน่วย 10 บาทคือถูกแท้
ขายในบ้าน
พูดถึงอ๊อด อันเขาเจ้าฉีดยาบ่ อันประเภทบวบนี่ ส่วนมาก
ส่วนมากเขาเจ้าฉีดนะ
ฉีดบ่ คันบ่ฉีดมันสิเป็นเจาะหนอนเจาะมันบ่
หนอนเจาะ
อ๋อ เฮาก็ต้อง แต่ว่าของอ๊อดนี่
แต่ว่า ยายส่วนมากยายใบแก่ๆ ยายสิเด็ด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 ใบกองเห็นบ่ เด็ดอันใบแก่ใบออก เด็ดใบแก่ออก ให้มันโป่ง
หั่นครับ เบิ่งบวบเพิ่น เบิ่งเด้อ โอ้ งามเลย บวบอ๊อดเพิ่นเลย นี่ครับ ขอเก็บแล้วเด้อนี่เนาะ เก็บไปขายแล้วมื้อนี้ ได้การ
มื้อนี้ละ เราบามื้อวานนี่
บวบเพิ่นนี่เพิ่น
ปลูกง่ายบ่ เก็บคู่มื้อ ขายประมาณ 30-40 บาทนั่นแหละ มื้อหนึ่งก็ได้
บ่
เออ
บวบเพิ่นปลูก เพิ่นปลูกยากบ่ อายุการเก็บมันสิโดนปานใด
โดนเด้อ ประมาณเกือบ 5-6 เดือนพุ้นเด้อ
บ่
ถ้าดูแลรักษาดีๆ เนาะ 5-6 เดือน
ให้น้ำทุกมื้อบ่อันเพิ่นนี่
บ่ เพราะว่าดินเฮาอันคุมแปลง
อ๋อ บางเทื่อเฮาก็เก็บยอดไปขายก็ได้ งามงาม เบิ่งบวบเพิ่นครับ นี่แหละก็คือเป็นผลผลิตของอ๊อดเพิ่น
ถั่วปี บ่แม่นถั่วฝักยาว
บ่
ถั่วปีมันปลูกเฉพาะหน้านี้
ข้างล่างนี่ ถั่วปี ถั่วปีที่เป็นอันมันเกิดเป็นพุ่มแม่นบ่
บ่แม่นเป็นพุ่ม เป็นอันหมาก หมากสั้นๆ ส่ำนี้ไหม
อ๋อ หมากสั้นๆ บ่
เออ เป็นพันธุ์บ้านน่ะแหม
พันธุ์บ้านเฮาบ่จ๊ะ
พันธุ์บ้าน
งามงาม พอเก็บแล้วนี่ นี่หน่วยงามงาม เป็นวิธีการเฮากะ
แต่ถ้าเลยช่วงมีนาเมษาไปแล้วก็ถั่วปีมันก็สิเซาปลูก
ว่า
เซาปลูก เฮาก็ไปปลูกถั่วฝักยาวเอา
สุดยอด มันก็จะหมุนเวียนไป ค้างก็ใส่ค้างเก่า
ค้างเก่า ซ่อม
แต่ว่าเฮาต้อง
นั่นก็ย้ายก็
รื้อออกจักหน่อยขยันเก็บอันรื้อออก
ซ่อมเอา แล้วก็ตัดตัดตัดเอา
อันนี้ปลูกโดนมาได้แล้ว อันบักบวบเฮานี่
บักบวบนี่ปลูกตั้งแต่หน้าฝน
เพราะว่าเบิ่งสังเกตรากเนาะ รากมันใหญ่เนาะ มันยังเก็บได้อยู่
เนี่ยก็ยังเก็บได้อยู่
นี่แสดงว่าการปลูกไร้สารพิษนี่ มันอายุการเก็บผลผลิตสิยาวแม่นบ่อ๊อด
ยาว
ก็เป็นผลดีเนาะ เป็นผลดีของการเก็บผลผลิต
แต่ก่อนกะมาเบิ่งตอนตะกี้กะยังบ่คุมแปลง บัดนี้ เออ บัดมันดูแลรักษายากผู้เดียว ก็เลยเอาผ้ายางปู
แม่นดีแล้ว อันผ้ายางปูมันก็สิลดอันวัชพืชเนาะ
ลดวัชพืช
แล้วก็บักบวบอิหยังเฮาก็สิงามนี่ คิดว่า นี่งามตึงเลย โอ้ คักครับ เบิ่ง โอ้ มันกำลังสิออกกำลังกายถางหญ้าด้วยนี่เนาะโอ้
ถางหญ้า
เออ
เพราะว่าช่วงแดดๆ มันจะเก็บพริกบ่ได้
เออ
มันแดด
เออ เฮ็ดยกแปลงขึ้นมาจังซี่เนาะ ตากแดดก่อนมายกแปลง
เออ
ผักเพิ่นก็งามๆ ครับ
เฮาก็ก้นหญ้าออกซะก่อน
เออ
แล้วเฮาก็ตีแปลง
สลัดฝั่งพุ้นก็งาม เป็นไงปัญหาเรื่องหน้าฝนปีนี้ อ๊อดมา ฝนมาเร่งๆ เฮาช่วงหนึ่ง
เร่งๆ เฮ็ดบ่ได้เลย เฮ็ดบ่ได้เลย ไปเฮ็ดนำข้าว
เฮ็ดนำข้าว
เออ
โอ้ เออ เอา พูดผักอันนี้ก็เก็บไปขายจังไง จักมื้อจังสิเก็บขายเนี่ยอ๊อด
อันนี้บ่
เออ
เดี๋ยวอีก 2-3 มื้อก็จะเก็บ แล้วก็ค่อยเก็บขายไปเทื่อละหน่อย
ก็ได้มีรายได้ ยายไปขาย มันว่าการตลาด ยายก็ไปขาย
ยายขายคู่มื้อ
ขายอ้อมบ้าน ขายอ้อมบ้าน
ขายอ้อมบ้าน ขายยามตอนเช้า ตลาดเช้า
เออ
ตลาดเช้าเขาสิใส่บาตรเพราะว่า
เออ อ๋อ ยามมื้อเช้ามาเขาเจ้าเห็นผักอ๊อดก็ว่าไร้สารพิษแล้วก็ถูก เขาเจ้าก็ซื้อนำ
เพราะว่าอยู่บ้านมันเป็นอันประเพณีตักบาตร
เออ เออ เฮาก็เอาผักไปขายนำ
เฮาผักไปขายนำ
อ๋อ ได้การ ได้การ ก็เอาถามอันอ๊อด อันที่ปลูกไร้สารมาเนี่ย อ๊อดมีความรู้สึกจังไดกับการปลูกผักไร้สารกับแบบเคมี ตามความรู้สึกเจ้าของแท้ๆ เลย จังได
กะบ่ต้องบอกไปไส
<laughs> เออ
ไม่ได้ไปไหน
เออ ก็ดูกับแปลงผักเขานี่
อยู่กับแปลงผัก
เออ อยู่กับแปลงผักก็มีความสุข
เมื่อยกะเซา
แบบปลูกแบบไร้สารนี่ก็คือเฮาสบายใจ
สบายใจ เฮาอยากลกมากินกับ
เออ
ซื้อกับเฮาก็ได้
ลวก ล้างน้ำจักหน่อยก็กินได้เลย สบายใจ
ล้างๆ กินได้เลยจังซี่
แล้วก็คนที่เขาซื้อไปเขาก็สบายใจนำ
สบายใจ
แล้วก็เพื่อสุขภาพพร้อมนะ อ๊อดนะ เอาเป็นกำลังใจ เดี๋ยวจะมาอีก บ่ได้ปลูกกะหล่ำปีบ่ปีนี้
นะ อันกล้าไปแล้ว ว่าสิลงอยู่
เดี๋ยวกะหล่ำปีลงอีก พอมาหาอีกจักเดือนสองเดือนเด้อ อยู่ดีมีแฮงอ๊อด
จ้า
ครับ สุดยอดครับ นี่อ๊อดครับ เป็นแปลงไร้สาร
ฝากติดตาม
สุดยอด สุดยอด ติดตาม เดี๋ยวผู้ใดอยากมาเบิ่งแปลงเพิ่นครับ มาบ้านไฮหย่อง อันบ้านอุ้มเหมาเนาะ
บ้านอุ้มเหมา
เออ อุ้มเหมา เบอร์โทรศัพท์อ๊อดเบอร์ใด มีเบอร์บ่
มี เดี๋ยว เอาบอก เดี๋ยวจดให้
บอกแหน่ จำได้บ่
095
เออ
256
ครับ
9939
เยี่ยม อ๊อดครับ บ้านอุ้มเหมา แปลงไร้สารพิษปลูกผัก ผู้ใดอยากได้วิธีการปลูกผักแบบไร้สารที่มีคุณภาพก็ต้องอ๊อดครับ เพราะว่าผมมา 4 ปีแล้วเต็มๆ แล้วครับ มาหาเพิ่นทุกปีทุกปี ช่วงหน้าปลายฝนต้นหนาวจะมาครั้งหนึ่ง แล้วก็ช่วงกลางๆ เพิ่นปลูกกะหล่ำปีงามๆ กินแบบปลอดภัย เดี๋ยวมาหาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงอ๊อด
สุดยอด อยู่ดีมีแฮง
ครับ สุดยอด อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ